โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับผมมังกรนะครับ แล้วก็ช่อง NEOTECH_THAILAND และตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ที่
งาน The Move by Honda นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง Honda ก็มีการโชว์นวัตกรรมเกี่ยวกับด้านยานยนต์ต่างๆของ Honda ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ซึ่งเปิดให้ทุกคนเข้าชมฟรี และจะมีความพิเศษยังไงบ้างนั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ด้านหลังผมก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ นั่นก็คือ Honda Zero Series นะครับ ซึ่งก็มีทั้ง 2 รุ่นนะครับ โดยเป็นตัว Honda Zero Series Saloon นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัว Honda Zero Series SUV หรือว่า Space Hub นะครับ ซึ่งในส่วนของ Honda Zero Series Saloon นะครับ ก็ต่างจากตัวรถคอนเซปต์เล็กน้อยนะครับ โดยประตูก็จะไม่ใช่ประตู gull wing นะครับ แต่ว่า detail หลาย ๆ อย่างนะครับ ก็จะคล้ายกับตัวรถยนต์คอนเซปต์นะครับ อันนี้น่าจะใกล้เคียงกับ Production Car แล้ว ครับ
ก็ยังคงเป็นสไตล์ซีดาน แต่ว่ามีความสปอร์ต future ล้ำๆ
นี่นะครับ พอดีเขาไม่ได้ให้เข้าไปนั่งดูด้านในนะครับ เราก็อาจจะต้องถ่ายจากด้านนอกนะฮะ ก็ดูล้ำๆพอสมควรนะครับ หน้าจอ ก็จะเป็นหน้าจอเดี่ยวแบบนี้นะครับ แล้วก็มี น่าจะเป็นจอ control อยู่ที่คอนโซลกลางด้วยนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ ตัวเบาะ และพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เบาะก็จะเป็นแบบแนว future นะครับ ดีไซน์แนว future ระดับหนึ่งนะครับ ประตูที่ว่า ก่อนหน้านี้ที่เป็นรถคอนเซปต์นะครับ จะเป็นประตู gull wing ตอนนี้ก็เป็นประตูปกติแล้วนะครับ แต่ว่าด้านหลังจะไม่เห็น มือจับเปิดประตูเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเปิดประตูด้านหลังยังไงนะครับ โอเค ประมาณนี้ นี่นะครับไฟ LED ด้านหลัง ล้ำมากต้องบอกว่าสุดยอดมาก โอเค นี่นะครับ Zero Series Saloon ตัว ซุ้มล้อหลังนะครับ มีการตีโป่งเล็กน้อยนะฮะ ให้ดูเว้าแต่ซุ้มล้อหน้าไม่มีการตีโป่งนะฮะ แล้วก็ล้ออลลอยแบบใหญ่มาก ขนาด 22 นิ้วนะครับ รัดด้วยยางมิชลิน Pilot Sport 4S นะครับ ดูด้านนี้ นี่นะครับ ไฟ LED ด้านข้างนะครับ แถบขีดยาวตั้งแต่ตัวกันชนหน้านะครับ มาจนถึงประตูหน้าเลยนะครับ สุดยอดมาก แล้วก็ด้านบนน่าจะเป็นตัวไลด้านะครับ ด้านบนหลังคา ในส่วนนี้ก็เป็นกันชนหน้านะครับ นี่ก็มีการประดับไฟ LED ที่กันชนหน้าด้วยนะครับ โลโก้ H ตัวใหม่ โลโก้รุ่นใหม่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเรืองแสงแบบนี้ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น Honda Zero Series SUV Space Hub นะครับ ก็จะ มีการปรับดีไซน์เช่นเดียวกันนะครับ ก็น่าจะใกล้เคียง Production Car มากกว่าตัว Saloon นะครับ เพราะว่าเห็นมือจับเปิดประตูนะ ไฟหน้าปรับใหม่แบบนี้เลย นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆไฟหน้าแนวพิกเซลนะฮะที่กำลังนิยมกัน โอเคครับ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นกล้องนะครับ ซุ้มล้อ ล้อเป็นขนาด 21 นิ้วนะฮะ โอเค ด้านในนี่นะครับ จอด้านหน้าที่คอนโซลหน้าก็จะคล้ายกันกับตัวซาลูนเลยนะครับ รวมถึงพวงมาลัย แล้วก็ด้านข้างเป็นไฟ ambient อย่างนี้นะครับ คอนโซลกลางก็ ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะครับ เหมือนประดับไฟ ambient ไว้ เบาะดีไซน์แนว future ด้านหลังนะครับ ก็จะ ปรับ ให้มีความต่างจากรถคอนเซปต์แล้วก็ ใกล้เคียงความเป็น Production Car มากขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าสุดยอดมาก ก็จะดูล้ำไปอีกแบบนะครับสำหรับ Honda Space Hub นะครับ Zero Series SUV ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็น Honda Moto Compacto นะครับ ก็เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าพับเก็บได้นะฮะ ก็เคยพูดไปเมื่อนานมาแล้วนะครับ รอบนี้ Honda นำมาโชว์ ของจริงเลยนะครับ เหมือนเขาให้ลองเล่นได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพับแฮนด์ลงไปนะฮะ feeling การขับก็โอเคนะครับ แต่ว่า ก็จะไม่ชินนิดนึงนะฮะ ความเร็วก็ประมาณ 10 กิโลเมตรนะฮะ สนุกไปอีกแบบ โอเค ขอบคุณครับ อันนี้เป็น มอเตอร์ไซค์ EV Bike Concept นะครับของ Honda ตัวคอนเซปต์นี้มันมีชื่อไหมครับ
นี่เลยค่ะ EV Fun Concept ค่ะ
อ๋อก็คือเป็น EV Fun Concept นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ ฟังก์ชันก็จะมี fast charge ค่ะ แล้วก็สามารถเชื่อมกับแอปพลิเคชันได้
อื
ใช่ค่ะตัวเครื่องเนี่ยเขาจะออกแบบมาให้มีการขับเคลื่อนที่มีเสียงที่เงียบมากๆ
ม
ใช่ ขับแล้วรู้สึกสนุกแล้วก็สบายไปในตัวด้วยค่ะ ใช่
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้
EV Armor Concept ค่ะ อันนี้ภายจะออกแบบมาสำหรับคนวัยทำงานค่ะ
อ๋อ
สามารถขับขี่สัญจรภายในเมืองค่ะ ไปทำงานอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ใช่ ฟังก์ชันที่มีอยู่ตอนนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะ คือ fast charge แล้วก็แอปเชื่อมกับแอปพลิเคชันได้
อ๋อ โอเคครับ แล้วก็อีเวนต์ตรงนี้เป็นอะไรยังไงไหม
อีเวนต์ตรงนี้คือการทดลองเสมือนจริงของตัว EV Fun ค่ะ
อ๋อ
เราจะให้ทุกคนเนี่ยได้มาสัมผัสประสบการณ์ในการขับขี่ EV Fun โดยการใส่แว่น
อ๋อ
VR ค่ะ แล้วก็ผ่านการเล่นเกมแข่งรถ ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเล่นคนเดียวเนี่ยก็จะเป็นการแข่งกับ AI ค่ะ แต่ถ้าเล่น 2 คนเนี่ยก็สามารถแข่งในสนามเดียวกันได้
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวขอลองได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ในตัวเกมเนี่ยจะเป็นการแข่งแบบ 3 รอบสนามแข่งค่ะ เราจะมี map City กับ map Forest ให้ผู้แข่งเนี่ยได้เลือกเอง แล้วก็จะมี
อ๋อ
Bubble EV Benefit EV Benefit เนี่ยมันจะเป็น Bubble ที่บอกถึงประโยชน์ของการใช้พลังงานของ Honda ค่ะ ถ้าเราขับแล้วเก็บตัว Bubble นั้นได้เนี่ยมันจะเอามาทดเวลาในการแข่งของเรา วัดผลแพ้ชนะขึ้นอยู่กับเวลาแข่งค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ขับไปเรื่อยๆเนี่ยตัวพลังงาน EV เนี่ยก็จะลดลง เราจะมีถังพลังงานให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นว่าถ้าพลังงานลดลงเนี่ยก็สามารถเข้า EV Station เพื่อชาร์จพลังงานได้ จะใช้เวลาชาร์จ 5 วินาทีค่ะ
อีเวนต์ส่วนอื่นก็มีนะครับสำหรับ Honda อันนี้ก็เป็น eVTOL นะครับ หรือว่ายานพาหนะเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะฮะ
ก็จะมีกิจกรรมดีๆประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ ใครอยากแวะมาชมมาสัมผัสประสบการณ์ต่างๆของ Honda สามารถแวะมาได้ที่ M Sphere กรุงเทพนะครับ และถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะมีอะไรดีๆอีกบ้างนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed กับเรา Neo Tech Thailand.